ติดตามสาระดีๆ รู้ทุกมุมข่าวที่น่าสนใจ หลากหลายประเด็นใกล้ตัว กับรายการเพื่อสังคมไทย โดยกองบัญชาการกองทัพไทย
สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังคะขอต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่รายการเพื่อสังคมไทยนะคะสำหรับในวันนี้คุณผู้ฟังอยู่กับดิฉันยาตาวีมินวรณัฐากูลค่ะเป็นประจำนะคะในวันนี้ที่เราจะร่วมพูดคุยกันกับรองศาสตราจารย์ดร.อัชราชลายนนาวินนะคะคณบดีคณะสังคมสงเคราะห์ศาสตร์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ค่ะท่านอยู่ในสายกับเราแล้วนะคะสวัสดีค่ะอาจารย์คะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะในวันนี้เราจะร่วมพูดคุยกันเกี่ยวกับเรื่องของนักสังคมสงเคราะห์ศาสตร์ใช่ไหมคะอาจารย์คะ
ค่ะเป็นนักสังคมสงเคราะห์นะคะในหน้าที่ของการดูแลเด็กหรือว่าหน้าที่ของการพัฒนาเด็กแล้วก็เยาวชนนะคะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ครอบครัวนะคะ
ค่ะ
หลังจากที่เกิดเหตุการณ์การกราดยิงขึ้นนะคะซึ่งตอนนี้ก็มีผู้เสียชีวิตนะคะ
อืม
ประมาณ3คนนะคะ แล้วก็มีผู้ได้รับบาดเจ็บเนี่ยประมาณ4คนด้วยกันนะคะ
ค่ะ
มันก็เป็นที่มานะคะที่มีคนพูดถึงบทบาทนะคะ แล้วก็หน้าที่ของนักสังคมสงเคราะห์ด้วย เพราะว่าในการคัดกรองผู้เสียหายในเบื้องต้นนะคะ ในการคัดกรองช่วงแรกเนี่ยก็จะมีกลุ่มสหวิชาชีพนะคะ เข้ามาอยู่ในนั้นด้วย
ค่ะ
ซึ่งหนึ่งในนั้นเนี่ยค่ะ ก็คือนักสังคมสงเคราะห์นั่นเอง
อืมค่ะเราจะมีรูปแบบกันยังไงคะในการคัดกรองอะคะอาจารย์คะ
ค่ะ บทบาทนะคะของนักสังคมสงเคราะห์นะคะ ก็คือทำงานค่ะในด้านของงานสวัสดิการนะคะสำหรับเด็กเยาวชนแล้วก็ครอบครัวค่ะ ซึ่งส่วนใหญ่นะคะ นักสังคมสงเคราะห์เนี่ยก็มีเป้าหมายในการแก้ไขปัญหานะคะ หรือว่าบำบัดฟื้นฟูนะคะ คุ้มครองป้องกันนะคะ หรือว่าส่งเสริมแล้วก็พัฒนาเด็กและเยาวชนแล้วก็ครอบครัวนะคะ รวมไปถึงกลุ่มเสี่ยงด้วยนะคะ
ค่ะ
ซึ่งเด็กเนี่ยค่ะก็อาจจะแบ่งได้แบบเป็น2กลุ่มด้วยกัน คือกลุ่มผู้ที่ถูกกระทำนะคะ แล้วก็กลุ่มที่พฤติผิดอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
ค่ะ
ซึ่งในกลุ่มแรกผู้ที่ถูกกระทำนะคะ ในกฎหมายนะคะ2ฉบับค่ะ ซึ่งเป็นพระราชบัญญัตินะคะ ส่งเสริมการพัฒนาเด็กและเยาวชนแห่งชาตินะคะ ปีพุทธศักราชที่ 2560 ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็พระราชบัญญัติคุ้มครองเด็กปีพุทธศักราชที่ 2546 ค่ะ ก็ได้มีการบอกเป้าหมายนะคะ ของนักสังคมสงเคราะห์ค่ะ ให้มีการคุ้มครองนะคะ แล้วก็ป้องกันเด็กนะคะ ยกตัวอย่างเช่น เด็กที่อยู่ในภาวะไม่ปลอดภัยนะคะ เด็กที่มีความเสี่ยงนะคะ ที่จะประพฤติผิดอะไรเงี้ยนะคะหรือว่าเด็กที่ถูกล่วงละเมิดนะคะก็จะต้องมีการเข้าไป
ค่ะ อืม
ขอคำสั่งศาลในการคุ้มครองเด็กค่ะแล้วก็เป็นที่มาของการนำเด็กนะคะเข้าไปคุ้มครองในสถานพักพิงต่างๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะเพื่อที่จะให้เด็กเนี่ยปลอดภัยแล้วก็มีสวัสดิภาพ
ค่ะ ค่ะแล้วอันนี้วิธีการที่เราจะคัดกรองโดยที่เข้าไปมีบทบาทนี่ต้องประสานงานกับหน่วยงานไหนบ้างอะคะอาจารย์
ค่ะเราก็ทำงานนะคะกับหลายหน่วยงานด้วยกันนะคะจริงๆแล้วเนี่ยนักสังคมสงเคราะห์เนี่ยค่ะก็มีอยู่ในหลายพื้นที่ด้วยกันนะคะไม่ว่าจะเป็นของกทมเองนะคะของท้องถิ่นเองก็ตามนะคะอย่างในอบต.หรือว่าอบจ.อย่างเงี้ยนะคะก็อาจจะมีนักสังคมสงเคราะห์ที่สังกัดอยู่นะคะหรือว่ากระทรวงพม.นะคะหรือว่าพมจ.เองก็ตามก็จะมีนักสังคมสงเคราะห์นะคะซึ่งการดูแลเด็กค่ะก็จะแบ่งออกเป็น3ขั้นด้วยกันนะคะ
ค่ะ ค่ะ อืม
ขั้นแรกก็คือขั้นปฐมภูมิค่ะก็คือส่งเสริมพัฒนาศักยภาพนะคะแล้วก็ป้องกันนะคะปัญหาที่จะเกิดขึ้นกับครอบครัวซึ่งบทบาทนี้นะคะเราก็จะส่งเสริมแล้วก็พัฒนาแล้วก็ป้องกันก่อนที่ปัญหาจะเกิด
ค่ะ อืม ค่ะ
นะคะถ้าเกิดแบบว่ามีปัญหาอย่างเงี้ยค่ะเราก็จะสร้างความเข้มแข็งในครอบครัวยกตัวอย่างเช่นมีรายงานว่าเด็กมีปริมาณความเสี่ยงที่จะถูกล่วงละเมิดอย่างเงี้ยนะคะโดยพ่อเลี้ยงอะไรอย่างเงี้ยนะคะเราก็จะต้องเข้าไปดูมีการ
อืม ค่ะ
fact finding นะคะว่าเอ๊ะมันน่าจะเกิดเหตุการณ์นี้จริงๆหรือไม่นะคะแล้วก็เอากลุ่มสหวิชาชีพเข้ามาช่วยดูว่ามีแนวโน้มที่จะโดนแบบนั้นจริงๆหรือไม่อะไรเงี้ยนะคะถ้าตรวจพบว่ามีแนวโน้มนะคะเราก็จะขอคำสั่งจากศาลค่ะในการที่จะเข้าไปคุ้มครองเด็กนั่นเองถ้าเด็กอยู่ในสถานที่ที่ไม่ปลอดภัยหรือว่าไม่มีผู้ที่ดูแลที่สามารถคุ้มครองให้เด็กปลอดภัยได้ก็อาจจะต้องมีการขอคำสั่งศาลส่งนำมายังศูนย์พักพิงเพื่อทำการคุ้มครองเด็กอีกทีหนึ่งนะคะในขั้นทุติยภูมิค่ะก็สนับสนุนสวัสดิการสำหรับเด็กนะคะแล้วก็ครอบครัวที่เปราะบางเพื่อป้องกันไม่ให้เกิดปัญหามากขึ้น
อืม ค่ะ ค่ะ
ยกตัวอย่างเช่นที่ตัวเองเคยเจอนะคะก็มีเด็กคนนึงเนี่ยนะคะก็เดินเล่นอยู่แถวบ้านอายุแบบประมาณ 2-3 ขวบเองนะคะ
อืม
คือคุณพ่อคุณแม่ต้องไปทำงานแล้วก็ปล่อยให้เด็กเดิน
ค่ะ อืม
อยู่แถวบ้านเล่นทรายอะไรแถวบ้านเนี่ยค่ะแล้วเด็กมีความเสี่ยงนะคะที่จะไม่ปลอดภัยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
ค่ะ อืม
นักสังคมสงเคราะห์ก็ต้องจัดหานะคะเครือข่ายค่ะพูดคุยนะคะกับท้องถิ่นว่าจะจัดหาศูนย์เด็กเล็กเพื่อที่จะดูแลเด็กไหมเพราะว่าเด็กอายุเท่านี้เนี่ยเป็นเด็กก่อนวัยเรียนอย่างเงี้ยนะคะก็ต้องมีการจัดหาเครือข่ายแล้วก็สนับสนุนสวัสดิการต่างๆหรือว่าในเรื่องเงินแรกเกิดนะคะจากกระทรวงพม.อย่างเงี้ยนะคะ
ค่ะ ค่ะ
600 บาทให้เด็กนะคะในจำนวน6 ปีอย่างเงี้ยเป็นต้นนะคะ
ค่ะ
ส่วนขั้นตติยภูมิค่ะก็คือการคุ้มครองเด็กนะคะที่จำเป็น ต้องได้รับการคุ้มครองค่ะซึ่งบทบาทนี้นะคะก็จะทำการประเมินค่ะวางแผนแล้วก็ดำเนินการแล้วก็ติดตามผลการดำเนินการด้วยนะคะร่วมกับกลุ่มสหวิชาชีพเพราะฉะนั้นถ้าน้องๆเนี่ยค่ะที่ได้ถูกกระทำอะไรเงี้ยนะคะ
ค่ะ
เราก็จะต้องมีการติดตามสวัสดิภาพเขาด้วยว่าหลังจากที่เขาได้รับการคุ้มครองไปแล้วแล้วก็กลับเข้าสู่สภาวะปกติแล้วเนี่ยชีวิตเขาเป็นยังไงบ้าง
อืมค่ะก็มีอยู่3ขั้นก็ซึ่งเป็นพื้นฐานที่เราจะต้องทำแต่ก็ดูยากเหมือนกันนะคะฟังดูแค่ขั้นที่เราจะปกป้องนี่ในยุคสังคมปัจจุบันที่สื่อ Social เข้าถึงได้ง่ายตั้งแต่เล็กๆเลยน่ะค่ะก็รู้สึกว่าแค่จะปกป้องจากสิ่งเหล่านี้จะทำยังไงดีจะทำให้งานของนักสังคมสงเคราะห์เนี่ยยากขึ้นไหมคะพอมีแพลตฟอร์มหรือว่าสื่อที่ใกล้ชิดกับเยาวชนขนาดเนี้ยค่ะ
ค่ะก็อย่างที่บอกนะคะว่าบางครั้งเนี่ยน้องเนี่ยค่ะยังไม่บรรลุนิติภาวะนะคะหรือว่าอายุยังไม่ถึง18ปีนะคะอย่างกรณีเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นอย่างเงี้ยนะคะ
ค่ะ
ผู้เสียหายค่ะก็จะอาจจะต้องมีการถามการสอบปากคำนะคะมีการสืบพยานเด็กตามประมวลกฎหมายวิธีการพิจารณาความอาญาอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
ซึ่งก็ต้องทำอย่างระมัดระวังเพราะว่าผู้เสียหายเนี่ยผู้ที่ยิงเนี่ยค่ะเป็นเด็กนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ต้องมีนักจิตวิทยานักสังคมสงเคราะห์นะคะหรือว่าบุคคลที่เด็กร้องขอด้วยนะคะแล้วก็พนักงานอัยการเนี่ยร่วมอยู่ด้วยในการสืบพยานนะคะหรือว่าการชี้ตัวผู้เสียหายก็ตามหรือว่าการสอบปากคำก็ตามค่ะ
อืม ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่ผ่านมาที่เราได้ทราบกันนะคะก็ค่อนข้างที่จะรุนแรงแล้วก็สถานที่เนี่ยเป็นสถานที่ที่เด็กๆหลายๆคนปิดเทอมก็ไปเดินเล่นถามอีกในมุมกลับกันเด็กที่อยู่ในเหตุการณ์นั้นน่ะค่ะเด็กที่ไม่ได้เป็นคนก่อเหตุนะคะแต่ว่าอาจจะเดินเล่นแล้วอยู่ในเหตุการณ์นั้นเนี่ยแล้วหลังจากเหตุการณ์เนี่ยเขาอาจจะเป็นคนที่กลัวสังคมไปเลยหรือว่ากลัวที่จะไปเดินห้างอะค่ะอาจารย์คะทางนี้ถ้าจะปรึกษากับนักสังคมสงเคราะห์ในด้านนี้จะเป็นไปได้ไหมคะหรือว่าจะต้องปรึกษาในส่วนของทางด้านจิตแพทย์ไปเลยหรือว่ายังไงดีคะอาจารย์
ค่ะจริงๆแล้วเนี่ยนะคะการที่เรื่องของเด็กเนี่ยนะคะเป็นเรื่องที่ละเอียดอ่อนนะคะถ้าเด็กที่ไม่ใช่ผู้กระทำผิดนะคะเป็นเด็กทั่วไปนะคะแล้วก็มีปัญหาเกี่ยวกับสภาพจิตใจอะไรเงี้ยนะคะเราก็จะต้องมีกระบวนการในการ
ค่ะ ค่ะ
counseling นะคะหรือว่ากระบวนการให้คำปรึกษาแล้วถ้าสมมุติว่าคิดว่าเด็กเนี่ยใช้กระบวนการอาจจะไม่ได้ผลเพราะว่าเด็กเนี่ยอาจจะมีปัญหามากกว่านั้นอะไรเงี้ยนะคะเราก็อาจจะต้องใช้กระบวนการที่เรียกว่าจิตบำบัดก็ต้องเรียกนักจิตบำบัดนะคะเข้ามาพูดคุยหรือว่าจิตแพทย์นะคะเข้ามาร่วมพูดคุยด้วยนะคะในส่วนของตัวที่พยานนะคะที่เป็นเด็กหรือว่าผู้เสียหายที่เป็นเด็กนะคะในการสอบปากคำค่ะพนักงานสอบสวนเนี่ยก็ต้องแยกกระทำนะคะอยู่ในสถานที่ที่เหมาะสมสำหรับเด็ก
อืม ค่ะ อ๋อ ค่ะ อืม ค่ะ
คือจะไม่ใช่ห้องสอบสวนเหมือนที่ผู้ใหญ่
อืม
เข้าไปหรือว่าเราเห็นที่จะเป็นห้องแคบๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
อ๋อค่ะ
แล้วก็มีนักจิตวิทยาหรือว่านักสังคมสงเคราะห์หรือผู้ที่เด็กร้องขอนะคะแล้วก็พนักงานอัยการเนี่ยก็ต้องรวมอยู่ด้วยนะคะในกรณีที่นักจิตวิทยาหรือนักสังคมสงเคราะห์เนี่ยค่ะเห็นว่าการถามเด็กเนี่ยนะคะเป็นคำถามที่ไม่เหมาะสมหรืออาจจะมีผลกระทบต่อจิตใจเด็กอย่างรุนแรงเนี่ยนะคะก็ต้องให้พนักงานสอบสวนเนี่ยค่ะถามผ่านนักจิตวิทยา
อืม
คือพนักงานสอบสวนเนี่ยถ้ามันเป็นคำถามที่อาจจะละเมิดความรู้สึกอะไรเงี้ยนะคะก็ต้องให้นักจิตวิทยาเนี่ยเป็นผู้ถามนะคะแล้วก็นักสังคมสงเคราะห์เนี่ยนะคะก็จะต้องยินยอมด้วยในการให้เด็กเนี่ยยินยอมตอบคำถามก็คือเด็กเนี่ยต้องให้คอนเซนต์ด้วยนะคะในการสอบสวนนะคะเพราะว่าหลายครั้งเนี่ยการสอบสวนเนี่ยก็อาจจะมีการถามในสิ่งที่ไม่มีเหตุอันควรให้ถามเพราะฉะนั้นเนี่ยถึงต้องใช้กลุ่มวิชาชีพมาช่วยให้ดุลยพินิจว่าคำถามไหนที่เกี่ยวข้องกับคดีแต่ถ้าคำถามไหนที่ไม่เกี่ยวข้องกับคดีเนี่ยค่ะก็ไม่ควรถามแล้วก็พนักงานสอบสวนเนี่ยค่ะก็ต้องแจ้งให้นักจิตวิทยาหรือว่านักสังคมสงเคราะห์นะคะหรือว่าบุคคลที่เด็กร้องขอหรือพนักงานอัยการเนี่ยค่ะรวมทั้งผู้เสียหายเองด้วยทราบนะคะว่าจะถามถึงเรื่องอะไรนะคะแล้วก็ต้องทราบถึงสิทธิที่ตัวเองจะได้รับหรือว่าการคุ้มครองที่ตัวเองจะได้รับด้วยตามกฎหมาย
อืมค่ะ ค่ะ อ๋อ อืม ค่ะ อืม ค่ะดูเหมือนงานของนักสังคมสงเคราะห์นี่ค่อนข้างที่จะหลายด้านนะคะคือต้องประเมินด้วยแล้วก็ต้องรู้ข้อกฎหมายด้วยแล้วยังจะต้องดูแลสภาพจิตใจด้วยมีการประเมินหลายๆฝ่ายถามจริงๆค่ะอาจารย์ค่ะคนที่จะต้องทำงานเป็นนักสังคมสงเคราะห์เนี่ยค่ะอาจารย์จะต้องมีจิตใจที่เรียกได้ว่าเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่แล้วก็เป็นจิตใจที่เข้มแข็งมากทุ่มเทมากเลยใช่ไหมคะอาจารย์คะ
ถูกต้องค่ะหลายๆครั้งนะคะที่อาจารย์แบบให้คำปรึกษากับน้องๆนะคะที่เรียนแล้วก็เขาก็บอกว่าเขารู้สึกว่าบางทีเนี่ยเขาไปเจอปัญหาของผู้รับบริการนะคะหรือว่า client นะคะเขาก็รู้สึกว่าเก็บมาคิดเก็บมากังวลอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าหน้าที่ของเราเนี่ยค่ะต้องแยกให้ออกระหว่างงานกับชีวิตส่วนตัว
ค่ะ ค่ะ อืม
ถ้าเรา take it personal คือเราเอาเรื่องของคนอื่นเนี่ยมาคิดแทนเขาไปซะหมดนะคะเราก็จะไม่มีความสุขกับการทำงานนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องแยกให้ชัดเจนค่ะระหว่างบทบาทในการเป็นนักสังคมสงเคราะห์พอกลับมาบ้านเราก็ต้องสวมบทบาทอีกบทบาทหนึ่งเป็นลูกเป็นพ่อเป็นแม่อย่างเงี้ยนะคะเพราะไม่งั้นเนี่ยถ้าเราไม่แยกออกจากกันเนี่ยค่ะมันจะทำให้ชีวิตครอบครัว
ค่ะ อืม ค่ะ
ได้รับผลกระทบได้นะคะสิ่งเหล่านี้เนี่ยก็เป็นสิ่งที่นักสังคมสงเคราะห์เนี่ยค่ะควรคำนึงถึงอีกประเด็นหนึ่งนะคะนักสังคมสงเคราะห์เนี่ยก็ไม่ควรที่จะ take it personal ก็คือไม่ควรที่จะเอาความโกรธความรู้สึกของตัวเองเนี่ยค่ะ
อืม ค่ะ
เข้าไปปะปนกับเรื่องที่ตัวเองทำยกตัวอย่างเช่นแบบเราเห็นคนเนี้ยอุ้ยเขาทำไม่ดีจังเลยเขาแบบทำไมเขาถึงคิดอย่างนี้แล้วเราไปโกรธเขาไม่ได้ค่ะ
ค่ะ อืมค่ะ
ทุกคนมีประวัตินะคะมีการขัดเกลาทางสังคมมีการถูกเลี้ยงดูมีการเติบโตมาอย่างไม่เหมือนกันเพราะฉะนั้นจงคิดไว้เสมอว่าถ้าสมมุติว่าเราเกิดมาแบบเขาเนี่ย เราอาจจะมีสิทธิ์เหมือนกันนะที่จะคิดแบบนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะไม่
อืม อืม
judgment คือเราห้ามตัดสิน
ค่ะ
ว่าใครผิดใครถูก การตัดสินเนี่ยปล่อยให้เป็นหน้าที่ของศาล
อืม ค่ะ
เรามีหน้าที่เรียบเรียงข้อเท็จจริงให้มันเกิดขึ้นเท่านั้นเองค่ะ
อืมค่ะแล้วการทำงานที่โอ้โฮต้องบอกว่าไร้อคตินี่ก็ค่อนข้างลำบากเหมือนกันนะคะอย่างเช่นสมมุติในกรณีเนี่ยที่กราดยิงน้องเป็นเยาวชนแล้วเราก็อาจจะรู้สึกว่ารู้สึกโกรธอะพูดกันตรงๆอะค่ะอาจารย์คะถ้าเรารู้สึกโกรธเราทำงานตรงนี้ไม่ได้เลยใช่ไหมคะ
คือเราก็ต้องพยายามทำตัวเองอะค่ะให้อยู่กับ
ค่ะ
rule หรือว่า regulation มากที่สุดคือให้อยู่กับ
อืม
concrete evidence หรือว่าข้อเท็จจริงที่ปรากฏอย่าไปจินตนาการหรือว่านึกแล้วก็มาคำนวณสำหรับสิ่งที่เรามองไม่เห็นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยค่ะเวลาที่สืบพยานที่เป็นเด็กเนี่ยค่ะศาลเนี่ยจะเป็นผู้ถามพยานเอง
อืมค่ะ
นะคะโดยแจ้งให้พยานเนี่ยทราบประเด็นแล้วก็ข้อเท็จจริงซึ่งต้องการสืบแล้วก็ให้พยานนะคะเบิกความในข้อนั้นๆหรือว่า
อืม อืม
ศาลเนี่ยอาจจะถามผ่านนักจิตวิทยาหรือว่านักสังคมสงเคราะห์ก็ได้นะคะ
ค่ะ
อีกประเด็นหนึ่งก็คือการให้คู่ความเนี่ยค่ะถามค้านหรือว่าถามจริงเนี่ยนะคะก็ต้องผ่านนักจิตวิทยาหรือว่านักสังคมสงเคราะห์
อืม
นะคะในการเบิกความของพยานนะคะหรือว่าการถ่ายทอดภาพและเสียงเนี่ยไปยังห้องพิจารณาคดีเนี่ยค่ะก็ให้เป็นหน้าที่ของศาลค่ะหรือว่าต้องแจ้งให้นักจิตวิทยาหรือว่านักสังคมสงเคราะห์ทราบนะคะเพื่อให้สื่อภาพและเสียงให้เป็นเรื่องของคดีความเท่านั้นคือไม่ให้อันที่ไม่เกี่ยวข้องกับคดีความอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
อย่าเข้ามาเปิดเผยนะคะในห้องพิจารณาคดีนะคะและในกรณีที่ไม่ได้ตัวพยานมาเบิกความเนี่ยค่ะก็ให้ศาลเนี่ยรับฟังสื่อภาพและเสียงแล้วก็การให้คำให้การของพยานนะคะในชั้นสอบสวนเนี่ยเป็นเสมือนหนึ่งชั้นไต่สวนมูลฟ้องนะคะเสมือนหนึ่งเป็นคำเบิกความของพยานในชั้นพิจารณาของศาลนั่นเองค่ะ
อืม ค่ะ ค่ะ อาจารย์คะนักสังคมสงเคราะห์ในประเทศไทยนี่มีจำนวนเยอะไหมคะอาจารย์คะ
ไม่เยอะเลยค่ะแล้วตอนนี้นะคะเราก็ยังขาดแคลนนะคะนักสังคมสงเคราะห์อยู่อีกหลายพื้นที่เลยค่ะ
อืม ค่ะ
จริงๆแล้วขั้นตอนการเป็นนักสังคมสงเคราะห์เนี่ยนะคะค่อนข้างที่จะยากเลยทีเดียวค่ะเพราะว่าจะต้องจบคณะสังคมสงเคราะห์ศาสตร์นะคะ
อืม ค่ะ
แล้วก็ต้องมีการเก็บชั่วโมงนะคะในการทำงานด้วยนะคะนอกจากนี้นะคะก็ยังต้องมีการสอบใบประกาศด้วย
อืม ค่ะ อ๋อ
แล้วใบประกาศเนี่ยค่ะก็มีอายุด้วยเพราะฉะนั้นก็ต้อง
ค่ะ
continue นะคะใบประกาศอยู่ตลอดด้วยค่ะ
อ๋อ ค่ะเพิ่งทราบเหมือนกันนะคะว่าจะต้องมีใบประกาศมีการเก็บชั่วโมงด้วยเหมือนเป็นทนายความที่ต้องทำชั่วโมงฝึกงานก่อนแล้วถึงจะขึ้นว่าความได้เพิ่งทราบเลยนะคะนี่เป็นเรื่องใหม่เหมือนกัน <chuckles> ดังนั้นก็เลยทำให้มีจำนวนน้อยเพราะบางครั้งบางคนที่เรียนจบแล้วเขาก็อาจจะไม่ได้ประกอบอาชีพนักสังคมสงเคราะห์ใช่ไหมคะ
ถูกต้องค่ะ ใช่ค่ะแล้วก็สิ่งที่สำคัญนะคะนักสังคมสงเคราะห์เนี่ยยังไม่ได้ค่าตอบแทนนะคะของใบประกาศเนี่ยอย่างเป็นทางการด้วย
อืม คือค่าวิชาชีพใช่ไหมคะ
คือขึ้นอยู่กับ บางพื้นที่ก็ให้บางพื้นที่ก็ไม่ให้อะไรอย่างเงี้ยนะคะก็ขึ้นอยู่กับงบประมาณเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเป็นไปได้ในอนาคตนะคะ
อืม อ๋อค่ะ ค่ะ
ถ้ารัฐบาลตัดสินใจว่าให้การเข้าสอบนะคะเป็นนักสังคมสงเคราะห์เนี่ยเป็นระบบปิดนะคะแล้วก็ให้ในเรื่องของ incentive หรือว่าค่าใบประกาศนะคะเพิ่มขึ้นจากเงินเดือนก็น่าจะเป็นสิ่งที่กระตุ้นให้คนเนี่ยอยากจบทางด้านของสังคมสงเคราะห์แล้วก็ไปเป็นนักสังคมสงเคราะห์มากขึ้นค่ะ
ค่ะ อืม อืมค่ะแต่จริงๆแล้วในทุกๆจังหวัดก็จะต้องมีนักสังคมสงเคราะห์ถูกไหมคะอาจารย์คะ
ใช่ค่ะในทุกท้องถิ่นเนี่ยควรที่จะต้องมีนักสังคมสงเคราะห์
ก็คือแสดงว่าอย่างที่เราได้ทราบกันคือ1คือมีจำนวนน้อยที่จะมาประกอบอาชีพนี้แม้ว่าจะจบเพราะว่าแรงจูงใจในการที่จะเข้ามาเนี่ยก็น้อยด้วยเช่นกันถ้าเกิดว่ามีการพัฒนาในด้านของค่าตอบแทนนะคะหรือว่าในเรื่องของตำแหน่งงานที่มากขึ้นแล้วก็มีแรงจูงใจทำให้เกิดขึ้นนี่ก็น่าจะทำให้มีนักสังคมสงเคราะห์เพิ่มมากขึ้นเพราะจริงๆแล้วปัญหามันค่อนข้างเยอะค่ะพอฟังแล้วคนที่ทำงานด้านนี้ก็ต้องเป็นคนที่อุทิศตัวจริงๆเพราะว่าเขาต้องทำงานกับปัญหาแต่ถ้ามีจำนวนน้อยก็เท่ากับว่าปัญหาที่เกิดขึ้นหลายเรื่องหลายเคสแต่คนที่ทำอาจจะมีแค่1ต่อ10เคสอย่างเงี้ยก็ค่อนข้างที่จะเหนื่อยมากๆเลยนะคะเพราะ1เคสก็เหนื่อยแล้วแต่ถ้า1ต่อ10นี่จะเหนื่อยมากๆเลยทีเดียว
ค่ะเฉพาะอย่างยิ่งนะคะบางจังหวัดเนี่ยค่ะมีนักสังคมสงเคราะห์ยังไม่กี่คนแต่ปัญหามีเยอะมากยกตัวอย่างเช่นสมุทรสงครามอย่างเงี้ยนะคะ
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
ปัญหาในเรื่องค้ามนุษย์อะไรอย่างเงี้ยนะคะก็มีเยอะนะคะแล้วก็ต้องอาศัยนักสังคมสงเคราะห์เนี่ยค่ะเป็นผู้คัดกรองผู้เสียหายอย่างที่บอกนะคะผู้เสียหายเนี่ยถ้าถูกคัดกรองค่ะว่าเป็นผู้เสียหายจากการค้ามนุษย์เนี่ยเขาจะได้รับการทรีตหรือว่าการดูแลทางกฎหมายอีกรูปแบบหนึ่ง
ค่ะ
แต่ถ้าเขาไม่ได้รับการคัดกรองนะคะเขาก็เป็นผู้หลบหนีเข้าเมืองอย่างเงี้ยค่ะเขาก็จะได้รับการทรีตหรือว่าการดูแลอีกรูปแบบหนึ่ง
อ๋อ อืมค่ะโอ้โฮถ้างั้นคนที่ทำงานพื้นที่ตรงนี้นี่น่าจะเหนื่อยแล้วก็คิดหนักมากๆเลยนะคะเนี่ยอาจารย์ค่ะปีหนึ่งมีนักศึกษาของที่มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์เนี่ยเข้ามาในคณะเนี่ยค่ะประมาณกี่คนคะอาจารย์คะ
ตอนนี้นะคะที่ศูนย์ลำปางเนี่ยค่ะเรารับอยู่ปีหนึ่งเนี่ยประมาณ125คนนะคะในส่วนของที่ศูนย์รังสิตเนี่ย250คนค่ะ
อืม ค่ะ
ก็คิดว่าในอนาคตนะคะก็น่าจะมีผู้ที่สนใจเป็นนักสังคมสงเคราะห์เยอะขึ้นเพราะว่าหลายๆส่วนงานเนี่ยนะคะก็ให้ความสำคัญนะคะกับบทบาทหน้าที่แล้วก็นักสังคมสงเคราะห์เนี่ยมากยิ่งขึ้นนะคะโดยเฉพาะกรณีที่เกี่ยวข้องกับความรุนแรงทางด้านสังคมอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
แน่นอนว่าเราควรที่จะต้องมีผู้ที่มีความรู้เฉพาะทางด้านนี้เข้ามาให้ความสนใจหรือว่าเข้ามาช่วยในเรื่องของกระบวนการทำงานนะคะเพราะว่าบางเรื่องเนี่ยอาจจะอาศัยเจ้าหน้าที่ตำรวจอย่างเดียวไม่ได้อย่างเช่นเคสที่เซนซิทีฟอย่างเด็กและเยาวชนเนี่ยนะคะที่เป็นประเด็นสำคัญเรื่องใหญ่เลยในตอนนี้นะคะเพราะฉะนั้นก็ควรที่จะต้องมีการให้ความสำคัญกับเรื่องนี้ด้วย
อาค่ะ ค่ะ อืมค่ะก็หลายๆคนแม้ว่าจะเรียนแล้วแต่ก็ไม่ได้ทำงานเคยได้มีการประเมินไหมคะทำไมเด็กนอกจากเรื่องของแรงจูงใจแล้วเขาถึงไม่ได้ทำงานในสายของนักสังคมสงเคราะห์ต่อเป็นเรื่องอย่างอื่นไหมคะเช่นตำแหน่งอาชีพไม่ได้เติบโตขึ้นเพราะว่าตำแหน่งมีน้อยได้ทำประเมินไหมคะอาจารย์คะ
ค่ะหนึ่งนะคะก็คือเป็นเรื่องของความก้าวหน้านะคะ
ค่ะ
น้อยมากเลยนะคะที่จะได้แบบไปถึงตำแหน่งบริหารอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
อืม
อันที่สองเนี่ยก็เป็นเรื่องแรงจูงใจในเรื่องของค่าใบประกอบ
ค่ะ
วิชาชีพซึ่งตอนนี้ค่ะก็ยังไม่ดำเนินการทางด้านกฎหมายอย่างเป็นทางการในเรื่องของค่าใบประกอบวิชาชีพนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ประเด็นที่สามค่ะคือการเรียนเนี่ยก็ค่อนข้างหนักด้วย
อืม
นะคะก็คือในช่วงเวลาที่จะต้องปิดเทอมเนี่ยค่ะ
ค่ะ
น้องๆเนี่ยจะต้องลงไปฝึกงานกับเคส
อ๋อค่ะ
นะคะเราก็ลงไปประเมินเคสทำแบบกระบวนการในเรื่องของการฝึกกลุ่มนะคะแล้วก็ฝึกเคสฝึกรายกรณีอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
ค่ะ
ซึ่งในขณะที่เพื่อนคนอื่นเนี่ยได้หยุดซัมเมอร์กัน
อืม
นะคะ
ค่ะ
นักศึกษาคณะสังคมสงเคราะห์ก็ยังต้องเรียนแล้วก็ฝึกงานอันนี้ก็เป็นอีกประเด็นหนึ่งเหมือนกันนะคะแล้วก็อีกประเด็นหนึ่งก็คือในเรื่องของความเข้มแข็งทางด้านจิตใจด้วยเพราะว่าแน่นอนว่าพอไปทำงานเนี่ยค่ะเราก็ต้องไปช่วยเหลือคนยากคนจนคนที่เป็นกลุ่มเปราะบางต่างๆหรือว่ากรณีเคสต่างๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
ค่ะ อืม ค่ะ
ก็อาจจะทำให้ มีผลกระทบต่อทางด้านของสภาพจิตใจของน้องได้อะไรเงี้ยนะคะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นค่ะการจบทางด้านสังคมสงเคราะห์เนี่ยก็มีทางเลือกหลายทางด้วยกันอาจจะไปเรียนแรงงานนะคะเพื่อที่จะไปเป็น HR ก็ได้บางคนก็ไปเป็น
อืม
Air Hostess ก็มีนะคะหรือว่าบางคนก็ไปเป็น
ค่ะ
Social Entrepreneur บางคนก็ไปเป็นนักพัฒนาชุมชน เพราะว่าเรามีกว่า6
อืม
minor ด้วยกันค่ะ
ค่ะถ้าเกิดว่ามีน้องๆฟังอยู่หรือว่าผู้ปกครองฟังอยู่ในตอนนี้ค่ะแล้วเขาสนใจอยากที่จะให้ลูกหลานเรียนหรือว่ามีความสนใจในสายงานของอาชีพนี้จะต้องมีคุณสมบัติยังไงบ้างอะคะที่จะต้องเข้ามาศึกษาเป็นนักสังคมสงเคราะห์อะคะอาจารย์
ค่ะเรามีทั้งเปิดในรอบ admission นะคะแล้วก็เปิดรอบสอบตรงแล้วก็เปิดรอบ port ด้วยนะคะ
อืม
ใครที่สนใจก็ลองเข้ามาสอบทุกรอบได้นะคะแล้วโดยเฉพาะในรอบ port เนี่ยก็อยากให้น้องๆเก็บคะแนนในเรื่องของ port การไปช่วยเหลือสังคมไปช่วยเหลือชุมชนอะไรอย่างเงี้ยนะคะซึ่งอันเนี้ยเนี่ยก็จะทำให้นักศึกษาเนี่ยหรือว่าน้องๆเนี่ยได้รับสิทธิ์ค่ะในการเข้าคณะสังคมสงเคราะห์นะคะเพราะว่าเราก็ให้ความสำคัญนะคะกับนักศึกษาที่ต้องการที่จะเข้ามาเป็นนักสังคมสงเคราะห์เพื่อที่จะเข้าไปช่วยเหลือชุมชนหรือว่าเข้าไปช่วยเหลือผู้คนจริงๆเพราะฉะนั้นก็ใครที่สนใจนะคะก็ลองเข้ามาสมัครกันได้มันคงมีไม่กี่งานหรอกค่ะที่เราทำแล้วเราได้บุญด้วยนะคะแล้วก็ได้ค่าตอบแทนด้วยค่ะ
อืม อืม ค่ะ ค่ะก็ต้องบอกไว้ว่าในประเทศไทยตำแหน่งก็ไม่เยอะและสถานที่เรียนก็ไม่เยอะด้วยใช่ไหมคะรู้สึกจะมีที่ธรรมศาสตร์กับที่หัวเฉียวใช่ไหมคะในประเทศไทย
ใช่แล้วเราก็เป็นกลุ่มที่ติดอันดับ1 ใน 5นะคะของนักศึกษาที่ได้งานนะคะหลังจากจบไปแล้วเนี่ยมากที่สุดด้วย
อืมค่ะวันนี้ก็ได้ทราบถึงเรื่องราวของนักสังคมสงเคราะห์นะคะเรื่องของดูแลเยาวชนครอบครัวแล้วก็ในการ support กับบุคคลต่างๆที่ต้องการสวัสดิการที่ถูกต้องหรือว่าสวัสดิการที่จำเป็นนะคะก็ได้ทราบบทบาทหน้าที่แล้วก็ได้ทราบด้วยว่าประเทศไทยเนี่ยยังขาดแคลนนักสังคมสงเคราะห์อยู่อีกมากนะคะอาจารย์ได้ให้รายละเอียดอย่างครบถ้วนเลยล่ะค่ะวันนี้ต้องขอขอบคุณนะคะรองศาสตราจารย์ดรอัชราชลายนนาวินค่ะคณบดีคณะสังคมสงเคราะห์ศาสตร์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ที่ร่วมพูดคุยและให้ข้อมูลดีๆกับเราแบบนี้นะคะขอบพระคุณค่ะอาจารย์ค่ะ
ค่ะขอบพระคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะค่ะและนี่ก็เป็นทั้งหมดของรายการเพื่อสังคมไทยที่นำมาฝากคุณผู้ฟังกันในวันนี้นะคะหมดเวลาแล้วค่ะดิฉันยาตาวีมินวรณัฐากูลลาคุณผู้ฟังไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
กองทัพไทย เปิดรับสมัครพลทหารออนไลน์ประจำปี 2567 คุณสมบัติเป็นทหารกองเกินที่มีอายุ 18-20 ปีบริบูรณ์ คือผู้ที่เกิดตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2547 ถึง 2549 เป็นทหารกองเกินที่มีอายุ 22 ถึง 29 ปีบริบูรณ์ คือผู้ที่เกิดตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2538 ถึง 2545 ซึ่งเป็นผู้ผ่านการตรวจเลือกแล้ว แต่ไม่ถูกเข้ากองประจำการ เป็นผู้ที่มีร่างกายสมบูรณ์ ไม่พิการทุพพลภาพ หรือมีโรคที่ขัดต่อการรับราชการทหาร ตามที่กำหนดในพระราชบัญญัติรับราชการทหาร พุทธศักราช 2497 สามารถสมัครด้วยตนเองผ่านเว็บไซต์ rcm.rta.mi.th ตั้งแต่บัดนี้ถึง 28 มกราคม 2567 หรือติดต่อหน่วยสัสดีใกล้บ้าน